สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ชาวสวนชาวกรีนทั้งหลาย วันนี้ผมจะมานำเสนอนี่ครับ มะขามหวาน กำลังหามพอดีหรือว่าที่เราใช้เรียกกันง่ายๆว่ามะขามหมูนะครับ นี่ครับ นี่ฮะดูตัวอย่าง ว้าว สุดยอดไปเลยครับ อือหือ สีสันโอเคมากเลย อันนี้อันที่หนึ่ง มาดูอันที่สอง โอ้อันนี้สุกแล้ว ไม่หมูครับอันนี้สุกแล้ว เนื้อกำลังดีครับ ไม่แห้งแล้วก็ไม่เหนียวเกินไป อันที่สาม โอ้ ครับ อันนี้ก็ มีความเป็นหมูเหมือนกัน แต่เป็นหมูแดดเดียวนะครับ เอ อันสุดท้าย ยังไงบ้าง โอ้อันนี้แน่นอยู่ อันนี้เป็นหมูเหนียวอยู่นะครับอันนี้ สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ก็ถือว่ามีสี่รุ่นนะ เดี๋ยวจะเรียงให้ดู หมูหมูนิ่มหมูแดดเดียว แล้วก็หมูกรอบ อันนี้หมูกรอบครับ ถามว่าเก็บขายได้หรือยังก็น่าจะได้ละ แต่ยังมีภารกิจอื่นอยู่นะครับ ก็ใครสนใจแวะมาได้นะครับที่ สวนมันเบอรี่ผู้ใหญ่สวนนะครับตอนนี้เรามีมะขามหวานขายด้วยนะครับ ถ้าสุกแบบนี้โลละห้าสิบบาท นะครับถ้าเป็นหามอย่างนี้ โลละแปดสิบนะครับ โอเคครับ ผมจะกินละ